ปิดท้ายช่วงนี้กันที่เรื่องของปลาหมอคางดำนะคะ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าการระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยสร้างผลกระทบให้กับเกษตรกร หลาย ๆ หน่วยงานหาวิธีการแก้ไขเรื่องของการลดจำนวนปลาหมอคางดำลงนะคะ แล้วล่าสุดมันเกิดวิกฤตขึ้นในพื้นที่ของเกษตรกรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ในวิกฤตนี้เกษตรกรที่หัวไทรเขาพลิกให้มันเป็นโอกาสคุณผู้ชม ใช้ปลาหมอคางดำไปเลี้ยงปูขาว ลดต้นทุนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ครับ
พื้นที่ศูนย์เรียนรู้เชิงประยุกต์น้ำเค็ม เพื่อการผลิตปูขาว บ้านเนินหนองหง ตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นแหล่งเลี้ยงปูขาวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในลุ่มน้ำปากพนัง เพื่อศึกษาการนำนวัตกรรมใหม่มาใช้ในกระบวนการเลี้ยงปู นายณัฐชัย นาคเกษม เกษตรกรผู้เลี้ยงปูขาว เปิดเผยว่า ตนเองและกลุ่มวิสาหกิจได้เริ่มทดลองใช้ปลาหมอคางดำที่เคยถูกมองว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมมาเป็นอาหารในการเลี้ยงปูขาว โดยเริ่มใช้งานจริงมากว่า 2 ปี
ในส่วนของฟาร์มพี่เองเนี่ยมีอยู่ประมาณ 7 บ่อ
อืม
ก็ใช้ไม่ต่ำกว่า 50 กิโล ต่อฟาร์มเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่าในกลุ่มของเราเนี่ยเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงปูขาวปลอดภัยลุ่มน้ำปากพนังมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 30 กว่าราย
ค่ะ
ก็ตีเป็นเนื้อที่ก็ประมาณ 300 กว่าไร่
อืม
แต่ละรายก็ใช้ แต่ละฟาร์มใช้ไม่ต่ำกว่า 20-30 กิโลต่อวัน ต้นทุนมันถูกมากครับเพราะว่าปูเนี่ยเขาเรียกว่าในการเลี้ยงระบบในระบบการเลี้ยงเขาเรียก FCR จะต่ำ
อาค่ะ
ก็คือใช้ปลาหมอคางดำประมาณ 4 กิโล
ค่ะ
แล้วเราจะได้เนื้อปูมาประมาณ 1 กิโลปลาหมอคางดำถามว่าจากที่เขาคิดว่าคือวิกฤต แต่ในกลุ่มผู้เลี้ยงปูของเราเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสเลยฮะเพราะเราสามารถ หาเหยื่อปลาที่มาให้ปูนี่ได้ง่ายขึ้น
อืม
มันไม่มีปัญหาสำหรับคนเลี้ยงปูแบบเราเลยฮะยิ่งกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำฮะ
อืม
ในเรื่องความปลอดภัยและการควบคุมการแพร่กระจายของไข่ปลาหมอคางดำ นายณัฐชัยได้อ้างอิงงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย หรือมทร.ศรีวิชัย วิทยาเขตสายใหญ่ที่ระบุชัดว่าการแช่ปลาหมอคางดำในตู้แช่แข็ง อุณหภูมิ-20 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมง จะสามารถทำลายไข่ปลาได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ให้เกิดการแพร่พันธุ์ในบ่อเลี้ยงส่วนในกรณีไม่มีตู้แช่แข็ง อาจใช้วิธีแช่น้ำแข็งนาน 3 วันแทน ทั้งนี้นายณัฐชัยยังระบุว่าวิธีการเลี้ยงปูขาวของกลุ่มใช้ระบบหลากหลาย ทั้งแบบกึ่งปิด กึ่งเปิด และในบ่อธรรมชาติ โดยเฉลี่ยปล่อยลูกปูประมาณ 800 ตัวต่อไร่ ซึ่งสามารถควบคุมค่า FCR ได้ดี โดยใช้ปลาหมอคางดำ 4 กิโลกรัม จะได้เนื้อปู 1 กิโลกรัม นายณัฐชัยฝากถึงเกษตรกรที่อาจยังกังวลต่อการใช้ปลาหมอคางดำว่า หากดำเนินการตามคำแนะนำด้านการแช่แข็งก่อนนำมาใช้เป็นอาหาร จะไม่เกิดปัญหาการแพร่พันธุ์ในบ่อเลี้ยงแน่นอน อีกทั้งยังสามารถลดต้นทุน และช่วยเพิ่มรายได้แก่ชาวบ้านที่นำปลามาขาย ถือเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมครับเราจะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นช่วงหน้าไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดเข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะครับที่บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้ว